สวัสดีครับเจอผมช่องตีชาแนลนะครับ นี่เราจะมาลงมอด Ben เทนนะครับ มามาดูกันเลย let's go นี่นะครับ skin พี่ไว้นะครับ มา ตัวแรกครับ อิสบัตครับ สามารถพ่นไฟได้นะครับ ขอลอยได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นมุมมองดีกว่าครับ แล้วนะครับ นี่ริบจอนะครับ นี่ริบจอ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเอฟเฟกต์ ที่ได้รับนะครับ วิ่งเร็วกระโดดสูงแล้วก็ มอง มองตอนมืดเห็นนะครับ นี่นะครับ ขอขอไปด้วยนะครับ ต่อไปเดมอนเฮดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นสกิลของ เดมอนเฮดนะครับ สร้างกำแพงครับ สกิลที่สองก็จะประมาณ สกิลสองก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ได้ แล้วก็เอ็กซ์เลเล็กนะครับ แล้วก็เอ็กซ์เลเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเป็นแมทเทอร์นะครับ เพื่อพี่ก็ขอไปด้วยนะครับ เป็นแมทเทอร์นะครับ ไปโฟอาร์มครับ นี่ครับโฟอาร์ม ไปก็สตริงไฟล์นะครับ สตริงไฟล์ก็สามารถลอยได้เหมือนกันนะครับ เขาแม่มึงอะตอนนี้ เขาแม่มึงอะ พูดคำหยาบว่าขอไปด้วยนะครับ เข้ามาหาพ่อมึง เออเข้าไปที่พูดคำหยาบนะครับ น่ะโดนมาอีกแล้วไอ้เหี้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ ต่อไป รถฟิตครับ ไม่ตอนนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ ขอไปกันด้วยนะครับ <coughs> จะสามารถวิ่งลอยอยู่ในน้ำได้นะครับ ก็จะเหมือนกับปลาเลยนะครับ แล้วก็กดฟิตครับ หรือว่าตัวผีนั่นเอง ตัวผีสามารถล่องหนได้นะครับ ก็จะประมาณของอาจจะประมาณเท่านี้นะครับ มีเรื่องมากันดู <coughs> นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ เราไปคลิปกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเราไปก่อน สวัสดีครับ。